สวัสดีครับ วันนี้มานั่ง Hino Mega เอามาลองครับ ลองเครื่องลองช่วงล่างกับ ช่างวัด โอ้โหช่างวัดลองเอง เครื่อง JO8E ดูดิ เร็วไหม โอ้โห ดู ดึงง่ายๆเลยดึงอย่างรถแข่งเลยอะ โอ้โห เสียง โคตรเร็วเลย โอ้โห เบาเบาเบาโค้งหน้าโค้งหน้า โอ้
เบาได้เบา
เร็วจริงเร็วจริง โห 8E นะ
แบบนี้
มันเท่าไหร่240มั้งเนาะ
24
24โหแม่งแรงจริงฮีโน่ โอ้ย เดี๋ยวจอดซ้ายที่ไหนเดี๋ยวเราลงไปถ่ายให้เขาเห็นรอบข้างก่อน เอามาเทสนะครับยังไม่เสร็จดีนี่รถลูกค้าจากเพชรบุรีนะครับ อยู่ทางใต้ครับขอบคุณที่มาอุดหนุน ซื้อรถกับเรา ให้ดูลองก่อนครับอันนี้รถยังไม่เสร็จดีนะ อันนี้เอามาลองก่อน ในสีม่วงสวยไหมครับ กระบะฝาข้างปีเนียมนะครับ ตามสเปคลูกค้าเลย กันมาเลด ยังไม่ต้องลองทุกคันนะครับเอามาลองเครื่องลองเบรกช่วงล่างครับลองทุกอย่าง เดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดเก็บงานประกอบอีกทีนะครับ นี่เอามาเทสดู แรงมากเลย JO8E ไปแดดร้อน ขึ้นไปนั่งรถต่อ ไป นี่ออกเกียร์สองเลยอ่ะ โอ้โหสาม
สาม
นิ่มๆโอ้โหเสียง
สามสี่แล้วครับ
เข้าสี่แล้ว
ห้าแล้วครับ
ไปหมดเลยทางตรงแล้ว
หมดแล้วนะ
หมดเลย ใช่ไหม โอ้โหลั่นไปนี่ยังไม่ได้ remap เลยนะครับอันนี้เดิมๆเลยยังวิ่งขนาดนี้ โอ้โหดูไป นี่ทำ map นะแบบ โหดมากคันนี้
รอการแบบนี้นะครับ
โอ้โห นี่ขนาดเดิมๆนะครับยังไม่ได้ remap นะครับยังไม่ทำอะไรเลย นี่คือเดิมจากเครื่องเข้ามาจากยังไงก็อย่างนั้นนะครับ โอ้โหดูความเร็ว โอ้โหเสียง โหดมากโหดมาก
เอาละครับช่างเสียว
โอ้โหเสียวเสียวจริง เบรกจึ๊กเลย
กลับลำที่เดิมนะครับ
กับลำที่เดิมอีกแล้ว ชีวิตวนอยู่ตรงที่เนี่ยนะครับไม่เคยไปที่อื่นเลย
ปากทางสาวสวย
ปากทางสาวสวยไม่เคยได้เห็นสักทีนะมากี่รอบเลย อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีมากนะครับโอ้โหที่เดินทางไกลมา ซื้อกับเรานะครับ เดี๋ยวเอาไว้มันใกล้เสร็จดียังไงครับ เดี๋ยวผมว่าจะมาทดลอง ขับแล้วออกมาถ่ายให้ดูนะครับ มาลอง test ดูโหนี่ขนาดยังไม่เสร็จดียังไม่ได้ remap ดูเสียงดูเสียงฟังเสียงเอา โอ้นี่เกียร์5ไปแล้วไวมาก โอ้ เกียร์เข้านิ่มมากไม่มีดังเลย โอ้ โหดจริงคันนี้ เดี๋ยวไว้ตอน remap ก่อน remap เสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวมากับพี่วัดเนี่ยแหละให้พี่วัดเขาลองเองเลย โอ้ยเบาเลยครับโค้งโค้งเสียว
เสียวอ่ะ
โอ้เร็วเร็วเร็วจริงคันนี้เร็วจริง โอ้เร็วมากเลย โอเคครับเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับสนใจรถบรรทุกก็ลองมาดูในอู่สงวนศักดิ์ได้นะครับมาที่เพจอู่สงวนศักดิ์หรือติดต่อเบอร์โทร 0899383397 โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับ